พรุ่งนี้มีเงินเข้าบัตรคนจนสูงสุด 750 บาท ใครมีสิทธิ์บัตรคนจนบ้าง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มา31 สิงหาคมปี 2567 ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ 1 กันยายน 67 ค่ะ มีการโอนเงินนะคะ โดยกรมบัญชีกลางจะเติมเงินเข้าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนนะคะ ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะคะ จะต้องไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่เข้าร่วมโครงการ หรือร้านค้าที่มีแอปถุงเงินสแกนใช้จ่ายได้เลยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะจะมีเงินเข้านะคะ เป็นค่าอุปโภคบริโภคค่ะ 300 บาท2นะคะก็คือค่าส่วนลดก๊าซหุงต้มค่ะ 80 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ และนะคะในวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ คนละ 750 บาท ซึ่งวงเงินทั้งหมดนี้นะคะ จะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ จะสามารถรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในวันที่ 20 กันยายน 67 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเงินพิเศษผู้พิการนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์คนพิการแล้วก็สิทธิ์บัตรคนจนด้วยนะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับอีก 200 บาทนะคะและอย่าลืมกันนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าไม่ใช้สิทธิ์นะคะ ภายในสิ้นเดือนเนาะก็จะตัดยอดนั่นเองนะคะ ไม่มีการทบสิทธิ์นะคะ อย่างเช่นวันนี้ 31 สิงหาคมนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของเดือนสิงหาคมให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะ และพรุ่งนี้ค่ะก็จะเติมเข้าให้ใหม่นะคะ เป็นวงเงินใหม่ไม่สามารถสะสมไว้ใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ และที่สำคัญไม่สามารถกดมาใช้เป็นเงินสดได้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหน สงสัยข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ